ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้ค่ะ ชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเอง และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบ general reading เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเมื่อดูแล้วก็อย่าได้เอาไปคิดจริงจังนะคะ หรือเอาไปตัดสินใจอะไรจริงๆนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ใบแรก สิบ ดาบ Justice Strength สองไม้ อัศวินถือไม้นะคะ เด็กถือไม้ แปดถ้วยและเจ็ดไม้ สถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ความสัมพันธ์นี้ อ่า วนเวียนและตัดกันไม่ขาด มีไพ่แปดถ้วยและ Strength ขึ้นมา คุณกับคนคนนี้มีความรู้สึกผูกพันหรือยังมีความรู้สึกดีๆอะไรให้กันและกันสักอย่างหนึ่ง ทำให้เวลาที่อีกคนออกไปก็ไม่ได้ไปไหนไกลอะ แล้วเดี๋ยวก็กลับมา แต่ความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic คุณทั้งคู่แทงข้างหลังกันมานับครั้งไม่ถ้วน สิบดาบขึ้นมาเป็นใบแรกและ Justice ตัวคุณรู้ดีว่าคนคนนี้น่าจะมอบแต่ความเจ็บปวดให้กับคุณได้ เขาเป็นคนไม่ได้จริงจังอะไรอยู่แล้ว และคุณก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยมากๆ และคนคนนี้ก็ทำอย่างนี้กับคุณมาตลอด แปลกตรงที่ว่าไม่ว่าเขาจะกลับมายังไงแบบไหนเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะโอบกอดเขาไว้ เป็นเพราะว่าคุณใจอ่อนให้กับสิ่งนี้ หรือบางครั้งบางทีการที่เขากลับมามันกลับมาในเวอร์ชันที่แบบตื่นเต้นน่าเร้าใจ น่าสนุกอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกอยากลอง อือฮึ แต่รู้แหละ รู้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าคนคนนี้คงไม่สามารถที่จะเข้ามาเป็นคนรักที่ดีให้กับตัวเองได้ แต่ว่าอาจจะอยากลองนะคะ อยากลองดูว่าจะเป็นยังไง ทีนี้ใน episode นี้นะคะ แต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวสามารถสลับกันได้เนาะ ตัวคุณเองค่ะ Devil นะคะ Chariot หนึ่งเหรียญ The World อัศวินถือไม้เท้าค่ะ หกเหรียญนะคะ The Sun Judgment Episode นี้ค่ะ คุณมีคนกลับเข้ามาขอโอกาสบางอย่างจากคุณนะคะ อาจจะมีคำขอโทษมาให้นะคะ สำนึกผิดแล้วให้โอกาสหน่อย ให้โอกาสผมหน่อย ให้โอกาสฉันหน่อย บลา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 นะคะ สารพัดคำพูดที่จะพูดออกมา แต่เขากลับมาแบบดูดีนะ กลับมาแบบดูดีน่ารักเลยอะ แต่คุณไม่สบายใจเลย เป็นไพ่ Devil กับการที่คนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้ง คุณเซนส์ว่าการที่เขากลับเข้ามาในครั้งนี้เหมือนเขาจะเอาปัญหาเดิมๆในอดีตกลับเข้ามาอีก แล้วก็รู้ด้วยนะว่าการที่เขากลับมาขอโอกาสถ้าคุณให้เนี่ย คุณน่าจะกลับไปเป็นแบบเดิม แต่มีไพ่ The Sun ในตัวเขา นั่นหมายความว่า หนึ่ง คนคนนี้มีมุมที่แบบเป็นเด็กที่น่ารักในแบบที่คุณเองก็ชอบอยู่ คุณเลยอยากที่จะให้โอกาส อย่างที่สองคือ เขาเป็นความสุขของคุณ คือเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ดีมาก แต่สำหรับคุณแล้วคุณมองว่าเขาเป็นความสุขของคุณ คุณเลยอยากที่จะให้โอกาส โดยรวมทั้งหมดของชาวราศีเมษใน episode นี้ คุณไม่ค่อยสบายใจกับการที่คนคนนี้กลับเข้ามา แต่มีโอกาสสูงมากที่คุณจะให้โอกาสเขา เพราะว่าคุณรู้สึกดีดีกับเขานั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะใน episode นี้ชาวราศีเมษลัคนาเมษตัวคุณเองนะคะ จะเป็นยังไงอีกอืม แรกๆที่เขากลับเข้ามามันก็ happy ดีแหละนะ แต่ว่า เอ่อ หลังจากที่กลับมาพูดคุยดีกันสักพักหนึ่งแล้วมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าอาการเขาจะเปลี่ยน หรือมีใครบางคนมาบอกข่าวกับคุณว่าเขายังอย่างนั้นยังอย่างนี้ยังคบคนนั้นคนนี้อยู่นะ อือฮึ คุณเองมีเกณฑ์ที่จะเจ็บกับคนคนนี้อีกเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ช่วงแรกๆที่กลับมาคุยกันมัน happy มากเลยนะ แต่คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่แบบ ดีได้ไม่นานก็ออกลายเดิม เพราะว่านิสัยแล้วก็พฤติกรรมเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว สามดาบ สี่ดาบ คุณมีเกณฑ์ที่ว่าจะทุกข์ใจอีกครั้งนะคะ กับคนคนนี้เนื่องจากความใจอ่อนและความรักของตัวคุณเอง ที่ให้กับคนคนนี้ ตัวคุณน่ะรู้ดีทั้งหมด แต่ว่าเหมือนกับว่าอยากลองอะ อยากลองยังอยากให้โอกาส ยังอยากที่จะนู่นจะนั่นจะนี่อยู่กับคนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนตัดสินใจที่จะให้โอกาสเขา คุณก็ต้องเป็นคนที่รับผลกระทบทุกอย่างที่จะตามมาจากการตัดสินใจของคุณเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้าง The Fool อือหือ The World Seven of Swords อืม <laughs> แปดไม้เท้านะคะ ห้าดาบ หกดาบ สี่เหรียญ และเป็นไพ่แปดถ้วย มนุษย์คนนี้เป็นคนที่เอาความรักของคุณ และความใจดีของคุณ ความเห็นใจของคุณมาใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ เพราะเขาก็รู้แหละว่าตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะทำอะไรไว้เยอะ ถ้ากลับมาแบบไม่ดีเนี่ย คุณก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะไม่ให้อภัยเขา ทีนี้ค่ะกำลังจะบอกว่าชาวราศีเมษตัวคุณเองกำลังจะดีลกับคนที่ไม่เคยพูดความจริงกับคุณเลยนะคะ หรือพูดก็พูดไม่หมด เจ็ดดาบในที่นี้คือออกมาไวมาก คนคนนี้พร้อมที่จะทิ่มแทงข้างหลังคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เขาคงไม่ได้รักคุณเท่าไหร่ แต่เขามีคำพูดที่ดี มีคำพูดที่ดีนะคะ มาให้คุณเสมอๆ เขาดูอยากจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่ง มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ต้องการคน support หรือ สอง เหงาค่ะ แค่นั้นไม่มีความรักขึ้นมาตรงนี้เลยเห็นปะ ไม่เห็นเหมือนเราเลย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันว่า ว่า ว่าเขาคนนั้นนะคะ จะเป็นยังไงอีก ใน episode นี้นะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ จะเป็นยังไงอีกเออ พอเข้าใจ เขาจำเป็นที่จะต้อง keep คุณเอาไว้ เพราะว่าในสายตาเขาแล้ว เขามองว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาอะค่ะ อาจจะเป็นคอย คนที่คอย support หรือว่าคอยช่วยเหลือนู่นนั่นนี่อะไรบางอย่าง หรือว่าเป็นคนที่รักเขามากที่สุด รับเขาได้ทุกอย่าง เขาจำเป็นที่จะต้อง keep คุณไว้นะคะ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ตาม เขามีความรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่เขาควรทำ หรืออย่างที่สอง นอกจากจะเป็นคนดีแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่คอย support เขาได้ เขามีความรู้สึกว่าเขาจะเติบโตกว่านี้ได้ มีชื่อเสียงกว่านี้ได้ หรือ success มากกว่านี้ได้ ถ้ามีคุณเป็นบันไดขึ้นไป หลอกใช้นั่นแหละ อือฮึ อ่ะ ทีนี้ ไปดูกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา ใน episode นี้นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณรู้สึกยังไง ไม่รู้จะพูดยังไงนะ คุณเมษคุณเป็นคนที่รู้ทุกอย่าง หนึ่งดาบ รู้ทุกอย่าง ทุกอย่างปรากฏหมดแล้ว แต่คุณลังเลและไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทำอย่างไร คุณก็พยายามที่จะต่อสู้กับความรู้สึกภายในใจ ก็ใจมันรักอะ มันไม่รู้ว่าจะทำยังไง รู้ว่าไม่ดีแต่ก็มันรักก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง just stick คุณรู้ว่า way เนี้ยที่คุณกำลังจะเดินเนี่ย ที่คุณรับเขาเข้ามาอีกครั้ง คุณรู้ว่ามันเจ็บ มันจะเจ็บที่สุด เจ็บที่สุดเลยกับ way นี้ที่คุณเลือกมา มันจะเจ็บซ้ำ เจ็บซาก เจ็บด้วยเรื่องเดิมๆ แบบเดิมๆ เป๊ะๆ ถ้าทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรในครั้งก่อน ก็มีเกณฑ์ที่ว่าใน episode นี้ก็จะทะเลาะกันเรื่องนี้อีก แต่ตัวคุณเองเป็นไพ่เจ็ดถ้วย คุณสับสนมากเกินไป คิดมากเกินไปจนไม่รู้หาทางออกให้ตัวเองไม่ได้อีกแล้ว โอเค ชาวราศีเมษลัคนาเมษ คุณมีเกณฑ์ว่าจะทำยังไงกับเขาคนนั้นต่อไป คุณจะให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แต่ซีเชื่อว่าไม่นานหรอกค่ะ ไม่นานเขาก็น่าจะทำพฤติกรรม พฤติกรรม พฤติกรรมเดิม ห้าเหรียญห้าดาบ ไม่นานค่ะ ไม่นานจริงๆ ไม่นานเกินรอ คุณจะได้รับรู้ถึงความทรมานและความที่รู้สึกว่าไม่น่าก้าวขาเข้ามาในที่นี่เลย ห้าถ้วย สิบไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า เหนื่อยที่สุด คุณกำลังจะเดินไปในทางที่เหนื่อยที่สุดนะคะ สำหรับคนที่ อ่า ไม่ได้เลือกเดินเส้นทางนี้นะคะ ตาสว่างแล้วก็ขอดีใจด้วยนะคะ คุณหลุดพ้นเรียบร้อยแล้ว แต่กับคนที่ยังมีแบบ อยากที่จะ challenge ตัวเอง อยากทรมานตัวเองนะคะ ก็ทางที่คุณกำลังจะเดินไปมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเขากันบ้างว่าเป็นอย่างไร ใน episode นี้นะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ รู้สึกยังไง ตัวเขาเองก็ค่อนข้างสับสนในใจพอสมควร เหมือนกับว่าหน้าไพ่ที่ขึ้นมานี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลยอะ มันเหมือนกับว่าการที่เขากลับมาหาคุณในครั้งนี้เป็นเพราะว่าเขา เขาสานความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่งแล้วมันไปไม่รอด มันอาจจะมีปัญหาอะไรกันบางอย่าง และเขาเองก็เสียใจต้องการศาลาพักใจก็เลยกลับมาหาเรา ใน episode นี้เขาคนนั้นของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะทำยังไง จะทำยังไงต่อไป เขารู้นะว่าคุณคือคนที่แบบรักเขามากและพร้อมที่จะทุ่มเทให้เขาได้ทุกอย่าง เขากำลังจะกอบโกยในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาสมควรจะได้จากเรา อีกไม่นานก็ไปเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้ามามาหายหายค่ะคนคนนี้ เอ่อ episode นี้อาจจะติดคุณมากแต่ว่า episode หน้าจะถอยห่าง หรือเมื่อต้องการเมื่อได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วก็อาจจะถอยห่างอาการเปลี่ยน ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะคนคนนี้เป็นคนที่ไม่มั่นคงกับอะไรอยู่แล้ว อือฮึ ทีนี้บทสรุปใน episode นี้เป็นยังไง Devil สามถ้วย Queen ถือถ้วย ห้าไม้เท้า สี่ดาบ ห้าถ้วย Hangman สี่ถ้วย บทสรุปใน episode นี้ก็คือว่าจะมีคนกลับเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นบุคคลอันตรายมากที่สุดที่คุณไม่ควรเก็บไว้เลยด้วยซ้ำ แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อคุณเองก็รู้สึกดีและก็รู้สึกรัก เห็นใจเขาสงสารเขา blah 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 whatever ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คุณเห็นใจเขาค่ะ เพราะว่าคุณรักเขาแล้วก็ใจอ่อน คุณยอมรับคนคนนี้เข้ามาในชีวิต และคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากันด้วยเรื่องเดิมๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้าไม้เท้า ห้าถ้วย สี่ถ้วย เบื่อจะไม่รู้จะเบื่อยังไงแล้วค่ะ ความสัมพันธ์นี้ เออ ก็ไว้ลองไปคิดดูว่าจะยังไงต่อไปนะ ทีนี้ เอ่อ Angel Answer ว่ายังไง Listen to your intuition ให้ฟังเสียงสัญชาตญาณของตนเอง ใบที่สองบอกว่า no Angel Answer น่าจะบอกประมาณว่าให้ให้ตั้งสติฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วจะได้ยินว่าลึกๆข้างใน เขาตะโกนออกมาว่า you deserve better คุณสมควรที่จะได้รับในสิ่งที่ดีกว่านี้ สิ่งสิ่งนี้คุณใช้ระยะเวลามันนานมากพอแล้วในการที่จะ prove หรือว่าพิสูจน์ว่าเขารักเราจริงไหม หรืออะไรยังไง คุณใช้ระยะเวลามันนานมากแล้วนะคะ กับคนคนนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องถือเขาไปอีกนานแค่ไหนนะคะ แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นแบบเนี้ย น่าจะเป็นวงจรเดิมๆนะคะอ่ะ ทีนี้คนโสดเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาของคนโสดนะคะ High Priestess Hangman ค่ะ Empress อ๋อ Queen เหรียญ Justice King ถือดาบนะคะ เด็กถือไม้เท้า The Moon อืม หกเหรียญ สถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมา มีคนเข้ามาชอบเยอะแยะมากเลยคุณน่ะ แต่คุณไม่ชอบคนเหล่านั้นเลย คุณไปชอบอีกคน ซึ่งคนนั้นมีเจ้าของ <laughs> ซึ่งคนคนนั้นที่คุณไปชอบเขามีเจ้าของแล้ว มีคนเข้ามาคุยเยอะแยะมากเลย คุณก็ไม่คุย เพราะคุณอยากคุยกับคนนั้น คนที่คุณ คนที่คุณอยากได้ ซึ่งไปๆมาๆก็เลยแบบไม่ได้อะไรสักอย่าง ก็อยู่คนเดียวต่อไปนะคะ ทีนี้ใน episode นี้เป็นยังไงบ้าง Hierophant สามไม้เท้านะคะ King เหรียญ เจ็ดถ้วย The Sun เด็กถือเหรียญค่ะ สามเหรียญนะคะ เก้าดาบ episode นี้ค่ะ ของคุณเมษมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ เสน่ห์ค่อนข้างดึงดูดเพศตรงข้ามพอสมควร ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาทางโซเชียลมีเดียจะเป็นส่วนใหญ่ สามไม้เท้า หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ได้ สามเหรียญนะคะ เป็นในวงจรเดียวกัน ใกล้ๆกัน วงการทำงานวงการเดียวกัน เรียนที่เดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันใกล้ชิดกันทำนองนั้นได้หมด ทีนี้ มีคนเข้ามาคุยกับคุณก็จริงอะ แต่ไม่เซนว่าไม่มีใครเลยนะที่จะโอเคในใน episode นี้ที่จะเข้ามาแล้วจริงใจจริงจังกับคุณจริงๆ เพราะไพ่สรุปเนี่ยไม่ว่าคุณจะคุยกับใครคนไหนที่คุณกำลังเลือกอยู่เจ็ดถ้วยตรงเนี้ย มันจะจบตรงที่เก้าดาบ เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือคุยแบบไม่ต้องคาดหวังอะไร ถ้าอยากคุยคุยได้ คุยขำๆ คุยแก้เหงา คุยได้ แต่ถ้าสมมติว่าจะไปคาดหวังว่าแบบ เฮ้ย ให้เขาอย่างนั้นอย่างนี้ อย่า อย่าพึ่งนะคะ ใจเย็นๆ ที่รัก Angel Answer บอกว่า opportunity นี่ก็คือเป็นแค่โอกาสโอกาสหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเท่านั้น ยังไม่ใช่ของจริง ของจริงยังไม่มานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะคุยขำๆคุยได้ คุยแก้เหงาคุยได้ค่ะ แต่ถ้าคุยจริงจังซิว่าใน episode นี้ยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะ เราให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ดีกว่าว่าเราควรที่จะไปต่อกับ กับคนที่เข้ามาในตอนนี้หรือไม่นะ เอาล่ะ สำหรับของชาวราศีเมษและลัคนาเมษใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ